โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยไผสิไปอยากน้ำกระท่อมกระเดียกระโดนนั่นเออ หาเว้าหาว่า อืมเขาก็กิน เขาก็นั่งเอ่อเว้ากันนั่งคุยกัน เล่นโทรศัพท์เล่นนั่นเล่นนี่ก็จนแจ้ง บะสัมภเวสีนี่ทั้งหลายนี่โอ้ โอ้ โอ้ปวดหัวเด้พี่น้องบ่สบาย อยากข้ามไปประเทศไทยเด้ โอ้ ไปเขาก็สิถามนี่ โอ้ไข่แตกเลยพี่น้องนอนเบิดมื้อโอ้ย บ่ได้คงบ่ได้คลิป โอ้ย ตายแล้ว ลิงกังก็คิดฮอดแม่แล้ว โอ้สร้างเป็นมาหาเว้าหาว่าว่าเขากินน้ำพลังใบ